กราบนมัสการ หลวงพ่อวีระศิลาโชโต กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป ครับขอเจริญธรรมนะครับไปยังคุณแม่ชีแม่ชีพราหมณ์ และญาติธรรมทุกๆท่าน ที่กำลังติดตามรับฟัง สถานีวิทยุเสียงธรรมพุทธสมาคม เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ครับสื่อสร้างสรรค์การเรียนรู้การศึกษาการปฏิบัติ และการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ทำการออกอากาศจากวัดป่าบ้านสร้างขุย อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร ญาติธรรมที่กำลังติดตามรับฟังอยู่ในขณะนี้ ก็สามารถแจ้งผลการรับฟัง จะแสดงความคิดเห็นนะครับหรือว่าจะสนทนา กับผู้ดำเนินรายการนะครับก็สามารถที่จะโทรมาที่ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด สาม สี่ สี่ ห้า เจ็ด รายการนี้ก็คือรายการ ธรรมะกับชีวิต ครับดำเนินรายการโดยกระผมดาบตำรวจนโม รายการนี้ก็จะมาพบกับทุกท่านเป็นประจำ นะครับในวันอังคารวันพุธและก็วันพฤหัสบดี ช่วงเวลาก็ สิบแปดนาฬิกานะครับที่ดำเนินรายการ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที ถึง สิบเก้านาฬิกา ก็ได้เวลา นะครับ ที่ตัวกระผมเองนะครับ จะได้มา พูดคุยนะครับเรื่องราว ของธรรมะนะครับ สมมุติว่านะครับ สมมุติสิ่งนี้นะครับ สิ่งนี้ สิ่งนี้เรียกว่าธรรมะ สมมุติ ว่าชื่อธรรมะ ธรรมะจริงๆ ก็คือ ก็คือ ก็คือสิ่งที่มีอยู่ แต่ไม่มีเรื่อง สิ่งที่มีอยู่นะครับก็มีอยู่ อย่างนั้นมีอยู่ แต่เรา ไม่มีเรื่องนะครับกับสิ่งที่มีอยู่ มันก็จะกลายเป็นธรรมะ นี่ สิ่งที่มีอยู่ก็สมมติ นะสมมติ สมมติว่าเอา ก็สมควรแล้วนะครับที่เราจะไม่ ไม่ต้องมีเรื่องกับ สิ่งสมมติ สิ่งสมมติก็คือสิ่งไม่จริง สิ่งวิมุตติก็คือสิ่งที่ แน่ คือเที่ยง แท้แน่นอน สิ่งสิ่งวิมุตติ นะครับเราเรียกว่าวิมุตติ เป็นของ แน่นะเป็นของแท้ เป็นของที่ไว้ใจได้ เป็นของที่เราฝาก ฝากผีฝากไข้ได้ วิมุตติ เชื่อได้นะครับ วิมุตตินี่นะวิมุตตินี่นะ เป็นของที่เรา ควรมี นะครับเป็นของแน่ เป็นของที่ให้ ความสุข อันเลิศ สุขอันเลิศก็คือสุขที่ แท้จริง นะครับไม่มี ทุกข์เจือปน เราเรียกว่า นิรามิสุขนะครับพระพุทธองค์ท่าน ให้ชื่อว่านิรามิสุข สุขที่ เกิดจาก ไม่ต้องเอาอะไรมาล่อ ฟังนะครับ สุขแท้จริงนะครับ จะต้องไม่มีอะไรมาล่อ ถ้ามีสิ่งล่อ ให้เกิดสุข นั่นยังไม่ใช่สุขครับ ชาวเราเรียกว่าสุข แต่ พระองค์ท่านพระพุทธองค์ท่านบอกว่ามันเป็นทุกข์ ท่านก็เลยยุนหยวนว่า เออ เป็นลักษณะ ของ ของทุกข์ ทุกข์พอทนได้ท่านบอกก็เลย งั้นเราก็ท่านท่านสุขแล้ว ทุกข์พอทนได้นะ ความสุขของเราเนี่ยทุกข์พอทนได้ ยกตัวอย่างนะครับการทุกข์พอทนได้คือการนั่ง นั่งส้วมนะครับแล้วเบ่งถ่ายออก อย่างราบรื่น นะครับมีแห้งนะครับมีความสุข ใครเลยนะครับจะเห็น ความทุกข์อยู่ในนั้น พระพุทธองค์ท่านบอกว่ามันเป็นทุกข์ทุกอย่าง ถ้าการขับถ่าย ทำให้เรามีความสุข สิ่งล่อ สิ่งล่อ ให้เกิดสุขคือการ ที่มีอะไรบางอย่างไหลออกจากร่างกายเรา นั่นคือสิ่งล่อให้เกิดสุขนั่นไม่ใช่สุขจริงละ อาบน้ำ สดชื่นนะครับ เย็นสบายนะครับช่วงนี้ มีความสุข นั่นไม่ใช่สุขจริงละ มันเป็นทุกข์พอทนได้ ใครเลย จะบอกว่ามันเป็นทุกข์ ใครจะบอกว่ามันทุกข์ขณะที่ อาบน้ำแล้วสดชื่นเอ้ยมีแหงยิ้มละเลื่อน มันทุกข์ตรงไหน ท่านท่านเชื่อพระพุทธองค์หรือเปล่าครับ ท่านลอง ดูดีๆนะครับ มันเป็นทุกข์จริงๆนะ มันเป็นทุกข์จริงๆอะไรก็ช่างนะครับที่มี การล่อให้เกิดสุข ทุกข์มันเป็นทุกข์ครับ เป็นทุกข์ที่พอทนได้ ลูกจบปริญญาอย่างนี้ครับ หรือสร้างบ้าน สวยๆขึ้นมา เป็นทุกข์ที่พอทนได้ที่เขามาชมนะครับโอ้บ้านเจ้าคือหลังใหญ่แท้แล้วก็ยิ้ม ขณะที่เรายิ้มนั่นแหละครับคือทุกข์ที่พอทนได้ อ้าวนึกขึ้นมานะท่านมีความสุข ตอนไหน เราตั้งแต่เกิดเลยก็ได้หรือตั้งแต่ จำความได้ หรือตั้งแต่เมื่อวานนี้เอาก็ได้ เหตุการณ์ที่ท่าน ว่าท่านมีความสุข ถ้า มีอะไรมาล่อให้เกิดสุข นะ มีอะไรมาล่อให้เกิดสุข แล้วท่านมีความสุขนะ มันยังไม่ใช่ มันยัง เป็นของไม่ไม่แน่ไม่เที่ยง มันยังเป็นของปลอม ขณะที่ท่านเบ่งถ่าย ของเสียออกจากร่างกาย ท่านรู้สึกมีความสุข ท่านเห็นไหมครับ ว่าความสุขที่ท่านกำลังสุขอยู่มันก็ไม่ใช่สุข แบบสม่ำเสมอ มีสุขมากขึ้นแล้วก็สุขน้อยลงแล้วก็หายไป ใช่ไหมครับมันไม่เที่ยงนะมันไม่อยู่กับเรา เราเลยนะครับ หรือการกินอาหาร นะครับที่อร่อยอร่อย มันก็มี ความสุข แต่สังเกตไหมว่ามันเป็นลักษณะของสุขมากขึ้น สุขไม่เท่าเดิม สุขน้อยลง แล้วมันก็หมดไป เห็นไหมครับ มันเป็นลักษณะของของไม่แน่ ของไม่เที่ยง ถ้าเราไปยึด เราจึงจะเราจึงมีความทุกข์ เราจึงถ้าเราไปยึดเราจะมีความทุกข์ ถ้าเราไปยึดนะ เพราะมันมันยึดไม่อยู่ อืม มันจะไปของมันนะมันไม่เกี่ยวกับเราเลยมันจะไปของมัน พระพุทธองค์พระพุทธองค์ท่านจึงไม่ให้ยึดอะไรนะครับท่านจึงไม่ให้ยึดอะไรเลย ผมพูดอยู่นี้ผมไม่ได้ห้ามท่าน ไม่ให้มีความสุขนะ ไม่ได้ห้าม ขณะที่ท่านกินอาหารเนี่ยผมไม่ได้ห้าม ผมไม่ได้ห้าม แต่ผมอยากท่านให้ท่านศึกษาว่ามัน มันไม่เที่ยง มันเป็นสังขาร และมันเป็นสุข ที่ไม่ ไม่แท้จริง มันเป็นสุขสมมุติ มันมีสิ่งล่อให้เกิดสุข มันมีสุขจริง สิ่งที่ไม่อยู่ นะผมพูดว่าสิ่งที่มีอยู่ สิ่งที่มีอยู่คืออาการสุขที่เรามีความสุขอยู่ แต่เราไม่มีเรื่องนะครับเราไม่มีเรื่องกับอาการที่มีความสุข เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วเนี่ย ท่านแยก ท่านก้าว ก้าวออกมาจากอาการเหล่านั้นครับ คนทั่วไปนะครับโดยมากจะนึกว่าจะคิดว่าจะเข้าใจว่า อาการนั้นคือเรา อาการมีความสุข นั่นคือเรา จริงๆนี่ไม่ใช่นะครับ ท่านลองขยับถอยหลังนะครับ ออกมาสักสองก้าวนะครับแล้วยืนดู ไอ้เจ้าความสุขอะ ขณะที่ท่านเคี้ยวข้าวนะครับท่านรู้สึกอย่างไรนะครับ เราหิวเรากินเข้าไป อย่าอย่าเข้าไปเล่นกับอาการ อาการหิวหรืออาการอร่อยนะครับ ให้เห็นอาการอร่อยเนี่ย เป็นอย่างนั้นของมัน เดี๋ยวเราออกมายืนดู นี่ คือมันมี อยู่นะครับ มันมีอยู่สิ่งนั้น นะครับแต่ ไม่มีเรา หาเรื่องกับมัน นี่คนไม่ค่อยที่จะมาดูตรงนี้นะครับ คือเรียกง่ายๆว่าถ้าจะเรียกภาษา ภาษาทางธรรมนี่ก็คือมันเป็นลักษณะของ ของ ของรูป รูปธรรม นะนี่แหละครับความรู้สึกเรา ไอ้เป็นนามธรรม เป็นนามธรรม อ่าเป็นนามธรรม ไม่มีเราเห็นไหมครับมันเป็นนามธรรมเห็นไหมครับเราเนี่ยชอบเข้าใจผิดว่าเราน่ะคือตัวตัวที่ดีใจนั่นแหละจริงๆแล้วไม่ใช่นะ ไม่ใช่เลยนะ มันเป็นของมัน มันไม่ใช่เราแน่นอน ถ้าเป็นเราจริงเราต้อง เที่ยง ตัวเราจริงๆน่ะคือตัวเที่ยง ตัวไม่เที่ยงน่ะไม่ใช่เรา ตัวไม่แน่นะฮะไม่ใช่เรา ดีใจเสียใจทั้งสิ้นไม่ใช่เราเลย นะครับ อย่าไปอย่าไปหยิบ เอาของไม่เที่ยงเอาของไม่แน่ เข้ามาในมือ มันมีอยู่นะครับ ความร้อนมันมีอยู่เราไม่ต้องไปหยิบเอาหินก้อนนั้นมันร้อนเราไม่ต้องหยิบขึ้นมา มันมีอยู่ครับ อาการต่างๆมีอยู่ ตัวเรา แท้ๆนี่ท่านบอกว่า คือประภัสสร นะครับ ตัวเราแท้ๆนี่คือวิมุตติ ตัวเราเนี่ยคือวิมุตติ คือสิ่งที่ไม่หาเรื่องคือสิ่งที่ไม่มีเรื่อง คือสิ่งที่เงียบสงบระงับดับเย็น ตัวเรานะ ตัวเราจะอยู่จุดนี้ แยกนะครับแยกตัวเราออกจากความวุ่นวาย แยกตัวเราออกจากการหาเรื่อง ไม่มีเรา นะครับ อยู่ใน อยู่ในรูป อยู่ในนาม ไม่มีเราอยู่ในหูตาจมูกลิ้นกายใจ ภาษาต่างๆนะครับไม่มีเราอยู่ แต่มันมีของมันอยู่นะครับแต่เราไปหาเรื่อง กินอาหารอร่อยรู้อยู่ ตามองเห็นรู้อยู่แต่ไม่มีเรา โกรธไม่ใช่เรา ตามองเห็นไม่ใช่เราแต่มันมีอยู่เห็นอยู่ นะเห็นอยู่ ความคิดก็ยังไม่ใช่ความคิดเราเลยครับ มันมีอยู่ของมันนะครับ มันเป็น เป็นรูปเป็นนามของมัน หรือจะเรียกว่ามันเป็นของมัน นะครับ เป็นของมันอยู่ไม่มีเราอยู่ ตัวเราคืออะไร แล้วเราไปอยู่ไหน กินกินอาหารอร่อยไม่ใช่เรา เออไม่ใช่เรา โดนฟันคอขาดเนี่ยไม่ใช่เรา ตัวเราคืออะไรตัวเราคือสิ่งไม่หาเรื่อง เรียกว่าสิ่งวิมุตติหรือเรียกว่าประภัสสร ตัวเราจริงๆคือตัวนี้นะ นะครับ ตัวเราจะไม่อยู่ไหนเลย ตัวเราจะไม่ยึดอะไรเลยนะครับ จะไม่มีอะไรมาทำให้ตัวเราได้ เกิดอาการหวั่นไหวได้ นะ ตัวเราคือความวิมุตติ นะ สิ่งที่ สิ่งที่เราเห็นเป็นตัวเป็นตน เป็นเรื่องเป็นราวนะครับไม่ใช่เราเลยนะ ถ้าเราออกจากสิ่งเหล่านั้นได้ เราก็จะเห็นเราละ ตอนนี้ล่ะเราจะวิมุตติละ มันจะเป็นวิมุตติและเมื่อเราเข้าลักษณะ ของความวิมุตติแล้วคือเรา เราไม่ เราไม่ เข้าเราไม่ เราไม่มีเรื่องกับสรรพสิ่งละ เมื่อมันไม่มีเรื่องกับสรรพสิ่งมันก็จะเข้าสู่วิมุตติ วิมุตตินี่แหละเป็นตัวเดียวกันกับพระพุทธองค์ นะครับตัวเดียวกันกับพระอรหันต์ต่างๆ คือไม่ยุ่งละ นะครับ จะเกิดจะแก่ จะเจ็บจะตายอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีเราละ เห็นไหมครับสรรพสิ่งที่ เอ่อที่สมมติว่ากันเนี่ยไม่ใช่เราละ สิ่งนี้มีอยู่นะครับ วิมุตติ วิมุตติพระพุทธองค์ พระอรหันต์ นะครับ มีอยู่นะวิมุตติมีอยู่ เราฝึกเราก็จะฝึกอย่างนี้แหละ ฝึกเราเอาเราออกจากรูปจากนาม ถ้านึก อ่า วิมุตตินี่มันนึกนึกเอาไม่ได้นะ เออนึกนึกเอาไม่ได้ แต่พอที่จะ เรียบเรียบเคียงเคียง นะครับว่า สมมุติว่าเราเกิดอาการโกรธขึ้นมา เราก็จะบอกว่าไม่ใช่เรา เราต้องเงียบสิเราต้อง อ๋อไม่มีเรื่องกับอะไรสิเนี่ยคือเราเราสร้าง อ่าเราสร้างวิมุตติขึ้นมา อ่าไว้ก่อนนะครับซึ่งวิมุตติจริงๆเนี่ย ไม่ใช่สิ่งสร้างนะครับแต่เราก็ ว่างๆไว้ก่อนนะครับโดยการ เพื่อเอาตัวเราเนี่ยออกจากความวุ่นวาย นะครับ เพื่อเอาเราออกจากความวุ่นวายจริงๆวิมุตติหรือความว่างเนี่ยไม่ใช่สิ่งสร้าง ถ้าเราสร้างขึ้นมาเราก็จะสร้างขึ้นชั่วคราวเพื่อเพื่อออกจากความโกรธ เมื่อออกได้นะครับเมื่อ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 โกรธขึ้นมาสมมุติเราจะออกจากความโกรธ ออกจากสรรพสิ่ง ออกจากรูปจากนามแล้วก็ออกมา มาสร้างความว่างไว้ก่อน อ่ะว่าง มันไม่มีคนนี่เราจะโกรธใครล่ะนี่นะ มันก็จะ เกิดความว่างขึ้นมาเราก็จะเข้าไปอยู่ เมื่อเราเข้าไปอยู่ในความว่างบ่อยๆเราจะไปยึดความว่างนะ อืม เราก็ต้อง อ่า ทิ้งความว่างที่เราสร้างขึ้นมาเหมือนกัน เปรียบเสมือนยาน นะครับยานพาหนะที่พาเราไปสู่พระนิพพาน ที่เราพาเราไปสู่ความว่าง เรานั่งเรือข้ามฟาก นะครับ เราขี่เรือไป เมื่อถึงฝั่ง เราก็ต้องจอดเรือไว้นะ บทภาวนาต่างๆเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์เฉยๆนะครับ มันเป็นอุปกรณ์ในการ ในการเดินทาง มันไม่ใช่สิ่งยึดนะ เราสร้างบ้านเราใช้ตะปูเราใช้ค้อนตีตะปูตอกตะปู สุดท้ายเราก็ไม่ได้ถือค้อนมาตลอดนะครับเราต้องวางค้อนไว้ แล้วก็อยู่บ้านได้ พระนิพพานเหมือนกันนะครับเราอาจจะใช้อสุภะ เป็นเครื่องเดินทาง อาจจะใช้ความว่างเป็นเครื่องเดินทาง แต่สิ่งเหล่านี้ นะครับ ก็ไม่ใช่สิ่งยึด ถ้ามันละเอียดขึ้นอีกนะครับ กิเลสก็จะละเอียดตาม เราก็จะเผลอไปยึด สิ่งความว่างเหมือนกันสมาธิเหมือนกันนะครับ เราก็จะเผลอยึดเอาเหมือนกัน เราต้องมีความนิ่งนะครับ นิ่ง สงบ สตินะครับ คอยดูว่าเฮ้ยเรายึดอะไรนะนะคอยดู คอยดูตัวตัวเองตลอด ครูบาอาจารย์นะครับท่านจึงบอกว่า บทสุดท้ายนะครับของการ ฝึกปฏิบัติเนี่ยจึงเหลือแค่สติตัวเดียว มีสตินะมีสตินะนะครับ มีสตินะตอนนี้ท่านท่านจะรู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไร อะไรอะไรชั่วอะไรดีนะครับท่านจึงมีสติ คอยระวัง ระวัง มีสตินะ ระวังอย่ายึดอะไร ถ้าเราไปเผลอยึดอะไรสังเกตไม่ยากครับ มันจะเกิดความวุ่นขึ้นมา มันจะเกิดอาการไม่ปกติขึ้นมานะ เราก็ต้องรีรีเช็คละตรวจสอบแล้วว่า เราไปยึดอะไร นะ เราไปยึดอะไรหรือเปล่า นะครับ จงเป็นผู้ ที่น้อมฟังน้อมนำนะ จงเป็นผู้น้อมฟังน้อมนำ ฟังนะครับฟังแล้วฝึก ฟังเขาเขาว่าอะไรเรา เขาตำหนิอะไรเราเขาบอกอะไรเรา ฟัง และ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 ฝึกปฏิบัติพิจารณา อย่า คิดว่าตัวเองเก่งเชียวล่ะ เดี๋ยวจะไม่มีใครสอนถ้าน้ำเต็มแก้วแล้วมันจะเทน้ำลงอีกไม่ได้ ตรงนี้อันตรายมาก ใครก็สอนไม่ได้ ครูบาอาจารย์ยังบอกไม่ได้ ครูบาอาจารย์บอกปุ๊บเถียงทันที ถ้ายังมีปัญหากับครูบาอาจารย์อยู่ แย่แล้วครับใครจะบอกเราได้ ใครจะสอนเราได้ จงเป็นผู้ ฝึก อย่าเป็นผู้เก่ง เลย นะ ผู้เก่งไม่มี ผู้เก่งคือผู้โง่ โง่ที่คิดว่าตัวเองเก่ง มีตัวเราไปเก่ง กว่าใคร เราเป็นคนดัง เราเป็นคนเด่น เราเป็นคนดี โง่ล่ะครับ เพราะว่าจริงๆน่ะไม่มีเรา ไม่มีเราได้อะไร นี่มันเผลอแล้ว เผลอไปมีเรื่องกับ กับรูปกับนามแล้ว แย่แล้วนะแย่แล้วนะ เอาแล้วเนี่ยเอาแล้วนะไม่รู้เอาอะไรละเอาละ เอาแล้วนะเนี่ย เออเอาจนได้ ถ้าเอาแล้วก็มีเรื่องแหละ เออ บางคนนะครับ บางคน คิดว่าตัวเองเก่งกว่าผู้ครูบาอาจารย์เลยนะเออ มันคิดถึงขนาดที่ว่าครูบาอาจารย์ไม่เก่งเท่าฉันนะ เออไม่เก่งเท่าฉันหรอกครูบาอาจารย์จะสักแค่ไหนดูสิครับ กิเลสเนี่ยมันมา มัน มันผลักเราอ่ะ ให้ดิ่งลงเหว ถึงขนาดว่าครูบาอาจารย์ยังไม่เข้าใจ ตรงนี้นะ ก็มีนะ มีเรื่องเล่ามานะครับสำหรับเรื่องนี้ เออมันหลงตัวหลงตนมากๆเนี่ยเห็นธรรมะเล็กๆน้อยๆโอ้ครูบาอาจารย์ไม่เห็นเหมือนฉันหรอกนะ บางครูบาอาจารย์จะจะเท่าฉันไหมเนี่ยนะ อืม ฉันนี่ เป็นโสดาบันแล้วนะครับแล้วก็ไปหาครูบาอาจารย์แล้วก็บอกว่า ไอ้ฉันเป็นโสดาบันแล้ว อ่า แล้วค่ะหลวงพ่อ ครูบาอาจารย์ก็จะบอกว่าใครคงมาจักหน่อย นี่มันลงตัวลงตนไปแล้วนะ เอออย่าใช่ละ อย่าคิดว่าตัวเองเก่งนะอย่าอย่าอย่าหลงไปนะผมบอกไว้ก่อนนะ ถ้าใครเตือนไม่ได้นะครับ ถ้าใครเตือนไม่ได้ แล้วใครจะกล้าเตือนล่ะ เออครูบาอาจารย์ท่านก็ไม่ได้อะไรจากเรา ท่านอุตส่าห์เตือนเราอะ ท่านไม่ได้อะไรจากเรานะ แต่ท่านอุตส่าห์เตือนอะ ท่านคิดดูเองแล้วกัน เออท่านอุตส่าห์เตือนนะ ลูกศิษย์ดื้อนะแต่ท่านก็ยังสอนเอาท่านคิดดูความ ความเมตตา เออถ้าเป็นบางคนนี่ อุตส่าห์สอนขนาดนี้ยังมาเถียงอีกนะไม่สอนก็ได้แล้วแต่เรื่องของใครของเราก็แล้วกันนะใช่ไหมครับ เออถ้าเป็นผมมาบอกไม่ฟังเนี่ยผมบอกว่าไม่เกี่ยวแล้ว เออ นะครับ ฟังนะครับฟัง ฟังนะครับ ผมนี่จะฟังนะครับผมฟัง เวลามีใครมาบอกเนี่ยบางที ญาติธรรมอะไรมาบอกมาสอนผมน้อมฟังนะครับน้อมพิจารณา พิจารณาฝึก นะครับ หมาทักนี่ยังฟังเลยครับ จิ้งจกทักเรายังฟังเลย <laughs> ใช่ไหมครับไม่เก่งหรอก ถ้าคิดว่าตัวเองเก่งเมื่อไหร่นี่ซวยละนะครับ ร้อนขึ้นมานะครับฟังนะครับฝึก พอพูดได้ก็พูดไม่พอพูดเราก็ไม่พูดนะครับเป็นคน ฝึกดีกว่านะครับ ฝึกดีกว่าพัฒนาตัวเอง นะครับ ความวิมุตติยังมีอยู่ จริงๆนะครับเงียบ สงบระงับดับเย็นกันไปนะครับฝึกกันไปเรื่อยๆมันให้ผลได้ นะครับ ครับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับก็ต้องขออนุโมทนา กับญาติธรรมนะครับที่ติดตามรับฟัง รายการมาโดยตลอดนะครับก็ขอให้ท่านจงมีความเพียร ฝึกฝนประพฤติปฏิบัติธรรมกันไป จนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์ได้กันทุกท่านทุกคนเทอญขอ เจริญธรรม